โยมเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างบ้างหรือยัง เราเห็นแสงอาทิตย์ก็เหมือนแสงธรรม ที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่าง ได้เห็นธรรมะของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มีความคล้ำคล้าทั้งหมด แต่สิ่งที่เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นไม่มีวันคล้ำคล้ามีความใหม่ตลอด เช่นอะไรบ้างที่อยู่กับเรานาน โยมทำนา ทำไร่ปลูกข้าวกว่าจะได้กินต้องลงทุนมากมาย ให้ความชื่นใจตอนข้าวออกรวงตอนที่ขายตอนที่มีเงินก็ดีใจกันอยู่แวบเดียวก็ต้องเริ่มทำใหม่ โยมปลูกดอกไม้ ปลูกกว่าจะได้ดอกได้ผลใช้เวลานานๆแต่ก็ออกดอกออกผลอยู่แค่ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็ต้องเริ่มใหม่หายหมด แม้แต่เราอยู่ในโลกนี้ เราก็อยู่ชั่วคราว มีความเป็นหนุ่มเป็นสาวหล่อสวยกันอยู่ชั่วคราวแต่จะต้องแก่กันอีกนานๆต้องเจ็บอีกนานกว่าจะตาย เราชื่นใจตอนที่เรามีลูกมีหลาน เราก็ดูแลเขาชั่วครั้งชั่วคราวบางครั้งเขาว่าไม่ได้เขาดื้อ ก็ทำให้เรามีความทุกข์มีความห่วงใยไปจนกระทั่ง วันตายนั่นแหละ หรือเราเรียนจบได้รับปริญญา ก็มีความทุกข์ในเรื่องการเรียนการศึกษาดีใจตอนรับปริญญา ตอนที่มีคนชื่นชมหน่อยเดียวก็เงียบแล้ว เหตุนั้นเรามองให้เห็นธรรมะมองให้เห็นความจริง ที่มีอยู่ไม่ว่าอะไรก็ตามมันมีความเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองสัตว์ของเลี้ยงบุคคลที่จะมาคบกับเรา ก็ไม่มีความชื่นชมอยู่กับเรานานแม้แต่ ความโกรธความเกลียดแต่สิ่งที่จะอยู่ในโลกนี้นานหรือดึงให้เราติดอยู่ในโลก ก็ได้แก่ความโลภความอยากได้ไม่มีที่สิ้นสุด หรือความโกรธทำให้เรามีความโกรธเกลียดมีความ ผูกพันอาฆาตพยาบาทไปนานแสนนานหรือมีความหลงใครว่าอะไรนิดอะไรหน่อยก็มีความเชื่อเขาไปหมด บางทีก็หลงทางเพราะบุคคลผู้ที่ชักชวนเราแนะเราก็ไม่ใช่บุคคลผู้ที่มีความหลุดพ้น ก็เป็นคนที่ยังมีกิเลสตัณหาเราก็ตามเขาไป แค่นั้นเราก็จะต้องอย่าไปยึดถือต่อสิ่งต่างๆโดยยึดธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นของสำคัญที่สุดนะโยมนะ เหตุนั้นเราไป อย่าไปยึดถือนะโยมเพราะของที่เรามีวันนี้ก็เคยมีเจ้าของมาแล้วและเจ้าของเขาก็ เบื่อหน่ายทิ้งไปบางทีก็ไม่อยากทิ้งไปแต่หมดบุญไป เราเองก็เหมือนกัน เป็นเจ้าของสิ่งต่างๆในโลกนี้เป็นปู่ตาย่ายายก็เป็น สิ่งที่อยู่กับเขาชั่วคราวสักวันก็ต้องทิ้งกระดูกมาให้เขา ฉะนั้นอย่าไปยึดมั่นถือมั่นอะไรทำให้เราเป็นทุกข์ ต้องคิดว่าถ้าวันเราเหลือเวลาอีกวันเดียวเนี่ย เราก็จะต้องตายไปแล้ว เราควรที่จะต้องทำอย่างไร ก็ควรที่จะต้องรีบเร่งทำความดี ให้ทานไว้ รักษาศีลไว้ สวดมนต์ภาวนาไว้นะโยม จะได้เป็นที่พึ่งแก่ตนเองในภพหน้าต่อไปตามปู่ย่าตายายไป